อ่าคำถามข้อนี้นะครับจากคณิตมัธยมปลายนะครับ ก็คือ x ลบสาม หนึ่งลบ x สี่ลบ x กำลังสอง x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองแล้วก็มากกว่าเท่ากับศูนย์นี่คือคำตอบคำอธิบายบอกว่าไม่รวมลบสองกับหนึ่งคือข้างล่างเนี่ยนะลบสองกับหนึ่งเพราะจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ก็ใช่ครับ แต่ว่าตรงที่เขาเฉลยน่าจะพิมพ์ผิดนะต้องเป็นเซตของสี่น่าจะเป็นการพิมพ์ผิด เพราะว่าสองมันอยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูแนวคิดดีกว่าว่าเอออาจจะคิดรูปแบบนี้ก็ได้ครับ สังเกตดูนะฮะว่าเออเห็นหนึ่งลบ x เนี่ยเพื่อความสบายใจเอา x ไว้หน้าดีกว่า นี่เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะฮะลบ x ลบหนึ่ง สี่ลบ x กำลังสองเช่นเดียวกันเปลี่ยนเป็น x ลบสี่กำลังสองดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนแบบสบายเลย เพราะมันกำลังคู่เนี่ยถ้าเป็นกำลังคู่กำลังสองร้อยกำลัง แปดพัน อะไรก็แล้วแต่เราสามารถเปลี่ยนได้แบบสบายใจให้ x มาอยู่หน้าจะได้คุ้นเคยถูกไหมนี่แล้วก็เป็น r บวกด้วย แต่ก่อนจะไปถึงบรรทัดที่สองกลับมาบรรทัดแรกก่อน สังเกตว่า x เป็นสามได้ x เป็นสี่ได้ เพราะว่ามันมีมากกว่าเท่ากับไงใช่ไหมเราแทนสามลงไปแทนสี่ลงไปง่ายๆเลยอาสมการนี้เป็นจริงแน่นอนเพราะมีเท่ากับนี่นะนี่สีเขียวนี่ที่เขียนไว้แต่ห้ามอะไรครับห้ามหนึ่งกับลบสองตามที่คำอธิบายของเขาอ่ะเออห้ามหนึ่งเพราะอะไรเพราะแทนหนึ่งลงไปจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ส่วนเป็นศูนย์ก็ไม่ใช่จำนวนจริงไงแทนลบสองลงไปก็ทำให้ส่วนเป็นศูนย์ส่วนเป็นศูนย์ก็ไม่ใช่จำนวนจริงนี่ครับเงื่อนไขทั้งสี่อันเนี่ยเออเราพยายามหาให้เจอไว้ก่อนเพื่อความสบายใจเราจะได้ไม่ผิดเนี่ยพอทำนี้เสร็จแล้วนะฮะมาดูบรรทัดที่สองครับอืมเอานี้ไว้หน้าเนาะเอาลบไว้หน้าเรียบร้อยแล้ว x ลบหนึ่งนี่เราตัดทอนตัดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องกลัวอ้าวตัดกูตัดไปแล้วต้องกังวลอะไรไหมไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเรามีเงื่อนไขตัวนี้ไว้แล้วเราบล็อกไว้แล้วครับว่าห้ามเป็นหนึ่งเนี่ยตัดไปแล้วเราจะไม่เห็นหน้ามันเนี่ยเราจะไม่เห็นหน้ามันจะทำให้เรางงถ้าเราลืมตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเงื่อนไขตรงนี้สำคัญมากในทำนองเดียวกันครับ x ลบสี่กำลังสองที่เขียนไว้ว่า r บวกความหมายของมันก็คือมันกำลังคู่ไงมันเป็นบวกเสมอมันจะมีตัวเดียวเท่านั้นแหละที่ทำให้มันไม่เป็นบวกก็คือสี่ใช่ไหมสี่ลบสี่เท่ากับศูนย์เนี่ยมีตัวเดียวตัวอื่นเป็นบวกทั้งหมดตัดทิ้งใช่เช่นเดียวตัดทิ้งได้เช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเป็น r บวกเนี่ยเหมือนมันเป็นสมมติมันเป็นสามสิบห้านะตัวเลขนี้เป็นสามสิบห้าย้ายไปหารถูกไหมก็ไม่ได้มีผลอะไรกับสมการตัวนี้นี่แหละถ้าเราเราต้องหา r บวกให้เจออาจจะยกตัวอย่างข้ออื่นเพิ่มก่อนข้อนี้เอาแบบคร่าวๆโอเคตัดไปครับ r บวกนี่ถ้าเจอ r บวกตัดออกอันนี้ก็เคลียร์ไปอ่าทีนี้ x ลบสามดึงลงมา x บวกสองก็เอาลงมา ทีนี้เครื่องหมายจากบวกมากกว่าเท่ากับเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่ากับนี่ เกิดจากอะไรครับ ใครเห็นครับ เกิดจากอะไร อ่า ใช่ครับ มีคนตอบเข้ามา <laughs> เกิดจากลบตัวนี้ไง อ่า เอาลบหนึ่งคูณเข้าเนาะ เครื่องหมายก็เปลี่ยน แค่นั้นเองครับ เออ เราก็เคลียร์ไปเลย เราก็คิดแบบง่ายๆ โอเค ทีนี้นะ เราก็จะเห็นว่าจากอสมการที่มันดูเยอะๆนี่นะ แล้วเราก็เคลียร์ไป แล้วก็เราอย่าลืมเงื่อนไขนี่นะ มันจะเหลือแค่นี้ครับ เหลือแค่นี้ก็คิดง่ายๆก็ได้ครับว่า เออ ค่าวิกฤตก็มีสองค่าก็คือลบสองกับสาม สามมันอยู่ข้างบน ก็ใส่ทึบใช่ไหมครับ ลบสองมันเป็นส่วนห้ามก็โปร่งไง ใส่โปร่งไปเลยก็ได้จบละ สเต็ปเดิม บวก ลบ บวก ใช่ไหม น้อยกว่าเท่ากับ ก็เอาช่วงลบ ทีนี้เราก็จะเห็นคำตอบของสมการนี้ก็คือว่า ลบสองถึงสาม เปิดลบสอง ปิดสาม แต่มันยังไม่จบ เนี่ย ถ้าเราคิดแค่นี้เราจะมีโอกาสผิด เนี่ย เราจะลืมเงื่อนไขข้างบนที่เราเล็งไว้ นี่เอามาดูนะฮะ เงื่อนไขข้างบน ห้ามอะไรฮะ ห้ามหนึ่งกับห้ามลบสอง โยงมาตรงนี้ครับ ห้ามก็คือลบเซตหนึ่งกับลบสองออกไป ทีนี้ สีเขียวคือเอาใช่ไหม เนี่ยข้างบนใช้ได้เนี่ย อย่าลืม ถ้าเราตัดมันออกเห็นไหม อย่างที่พูดว่า เฮ้ย ตัดออกแล้วเราจะไม่เห็นหน้ามันเนี่ย ถ้าเราลืมเงื่อนไขตัวนี้เนี่ย คำตอบเราจะผิดทันที แต่เผอิญว่าเราเล็งไว้แล้วครับ อ๋อ มันเท่ากับสี่ได้ นี่ แล้วก็ยูเนียนมันเข้าไปไง ก็แค่นั้นเอง นี่ไงครับ อืม ก็ลบออกกับยูเนียนเข้าแหละ มีสองอย่าง อ้าว แล้วสามมันไม่เขียนล่ะ สามเขียนก็ไม่ผิดครับ ไม่เขียนก็ไม่ผิด เพราะเราเห็นหน้ามันอยู่ เนี่ย สามมันอยู่ในนี้อยู่ เราก็เลยรู้ว่า อ๋อ มัน มันอยู่อยู่แล้ว ไม่เขียนก็ได้ ไม่ว่ากัน โอเค ทีนี้เราก็สรุปคำตอบ ลบสองถึงสามใช่ไหม ปิดเนี่ย เว้นหนึ่งเนาะ เว้นหนึ่งก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ ลบสองถึงหนึ่ง แล้วก็ยูเนียนเลยฮะ ยูเนียนหนึ่ง สามปิดว่าไป ต่อมาครับ ยูเนียนสี่ตัวนี้ นี่แหละครับ คือคำตอบที่ถูกต้อง โอเค เอาค้างไว้สองวิ หนึ่ง สอง เดี๋ยวจะไปดูข้อต่อไปยกตัวอย่างเพิ่มเผื่อคนที่สนใจอยากดูเพิ่มนะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ตะดึง ตะดึง อ่า โอเค นี่แหละฮะ สมมุติโจทย์เป็นอย่างนี้นะครับ x ลบแปดกำลังสอง x กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วก็ x ลบสามมากกว่าศูนย์ สิ่งแรกที่เราต้องเล็งก็คือว่า เอ้ย โอ้กำลังคู่ไง r บวก ใช่ไหม ที่เขียนไว้ r บวก แต่ r บวกของ x ลบแปดเนี่ย เราอย่าลืมครับ อย่าลืมคิดเงื่อนไขว่ามันห้ามเป็นแปด งงไหม ก็เพราะว่าถ้าเราแทนแปดลงไปเนี่ย จะทำให้วงเล็บนี้เป็นศูนย์ถูกไหมศูนย์มันไม่ได้มากกว่าศูนย์ไง มันก็เลยเป็นไม่ได้ นี่ ตัวนี้ต้องระวังครับ ไอ้ตัวแรกนี่ต้องระวัง นี่ แต่ตัวหลังไม่ต้องระวัง ตัวเนี้ย เป็น r บวกแบบ r บวกเสมอเลย เนี่ย รูปแบบนี้ต้องหาให้เจอ คำว่า r บวกเสมอก็คือสังเกตดูนะครับ มันเป็น x กำลังสองแล้วก็บวกหนึ่ง คือไม่ว่า x จะเป็นอะไรก็ช่าง ยกกำลังสองนะ มันเป็นอย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยที่สุดก็คือศูนย์ถูกไหมอ่าศูนย์บวกหนึ่งอย่างน้อยๆที่สุดของวงเล็บนี้คือหนึ่ง ไม่มีทางที่จะต่ำกว่าหนึ่งแน่นอน เนี่ยวงเล็บนี้เป็น r บวกเสมอ ความหมายก็คืออาจจะเป็นตัวเลขใดตัวเลขหนึ่ง เอ่ออาจจะเป็นอะไรนะยี่สิบห้าอย่างเงี้ย เนี่ยวงเล็บเนี้ยเป็นยี่สิบห้าก็คือสามารถหารตลอดได้ใช่ไหมไม่มีผลกับเครื่องหมาย นี่ครับก็เลยห้ามแปดห้ามสาม แปดมาจากอันหน้าสามมาจากอันหลัง มีคนสงสัยว่าเอ้าแล้วสามไม่เขียนได้ไหมสามนี่สามไม่เขียนก็ได้ไม่ได้ว่า คือสามไม่เขียนก็ได้เพราะอะไรเพราะเราเห็นหน้ามันอยู่นี่เข้าใจคำว่าเห็นหน้ามันไหมคือเห็นหน้ามันเรายังเห็นหน้ามันอยู่เนี่ย แต่แปดถ้าเราไม่เขียนเนี่ยเราจะไม่เห็นหน้ามันแล้วเราจะลืมเรามีโอกาสที่เราจะลืมมัน เพราะเราตัดมันทิ้งไงเราว่ามันเป็น r บวกมีโอกาสที่เราจะลืมมันนะครับอ่าก็แค่นั้นเอง ถ้าบอกว่าเอ้ยไม่เขียนก็ได้หรอกเห็นหน้ามันอยู่ก็ได้ แต่เขียนเขียนก็ไม่ผิดก็ไม่ได้ว่ากันอืมอ่ะทีนี้ก็เหลือแค่นี้ครับ x ลบสามมากกว่าศูนย์ก็เลยได้ว่า x มากกว่าสามธรรมดาเลยครับ x มากเอ้ย x เลยเป็นสาม infinity แต่ห้ามอะไรครับห้ามแปด สามจากนี่นี่ไงถ้าเราลืมสามก็ไม่ผิดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราลืมแปดไม่ได้นะผิดเลยนะนี่ถ้าลืมแปดมันจะเหลือแค่นี้เผอิญว่าเราไม่ลืมก็เลยกลายเป็นสาม แปด union แปด infinity แค่นั้นเองเอาทวนใหม่อีกรอบเพื่อสับสนอันแรกสังเกตเทอมบวกใช่ไหมเอ้ยเทอมบวกตัวแรกเนี่ยต้องพิจารณาแปดว่าห้ามเป็นแปดเพราะมันจะไม่จริงแต่เทอมบวกอันที่สองไม่ต้องพิจารณาอะไรทั้งสิ้นเพราะมันเป็นบวกเสมอนะต้องพิจารณาว่าเออมันเป็นกำลังคู่ไงมันเป็นบวกเสมอตัดทิ้งอย่างสบายใจส่วนสามตัวหลังไม่เขียนก็ได้ไม่ได้ว่ากันแล้วก็ทำไปตามเรื่องอ่าก็เป็นอย่างนี้ออกมาเรียบร้อยครับจบอืมหาระฆังมาอ่าโอเคข้อต่อไปก็ดูหลายๆ